ต้อมยุทธเลิศเดือดสุดโดนแขวะโกหกท้า “เพชร กรุณพล เปิดหลักฐานทำร้าย “ไอซ์ รักชนก เผยแพร่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เก้านาฬิกาสามสิบสามนาที ต้อมยุทธเลิศเดือดสุดโดนแขวะโกหกท้า “เพชร กรุณพล เปิดหลักฐานทำร้าย “ไอซ์ รักชนก จากกรณีที่นายยุทธเลิศ สิปภาคหรือต้อมผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังก่อนหน้านี้ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวโดยมีข้อความระบุถึงนายกรุณพลเทียนสุวรรณหรือเพชรสสบัญชีรายชื่อ และรองโฆษกพรรคก้าวไกลคู่กรณีคดีหมิ่นประมาทว่าวันนี้ผมมาถึงศาลทุกคนก็มาถึงกันหมดแล้วทนายของเพชรลองมาต่อรองกับผมเป็นครั้งสุดท้ายว่าจะให้จบแบบคดีรักชนกได้ไหมแต่ผมบอกทนายไปว่ากรณีรักชนกตัวผมยังไม่ยอมจบแค่นั้นนะและยังยืนยันคำเดิมว่าคดีของเพชรผมไม่ต้องการคำขอโทษผมต้องการเงินค่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงคือห้าล้านเท่านั้น นอเมื่อตกลงกันไม่ได้เรากลับเข้าไปในศาลแต่สุดท้ายเพชรขอเปลี่ยนคำให้การเป็นยอมรับสารภาพผิด และทำการวางเงินบรรเทาผลร้าย ให้ผมเป็นจำนวน ห้าหมื่น ก่อนเบื้องต้นเพื่อประกันการมาฟังคำตัดสินของศาลในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ ต่อมานายกรุณพลเทียนสุวรรณสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X โดยระบุว่าไม่เป็นไรครับเพราะเราไม่ได้เอาภาพมาให้คนนอกดูและไม่อยากให้ค่ากับคนที่ทำร้ายผู้หญิงแต่ถ้าเขายังโกหกไม่หยุดคิดว่าคงได้เห็นกันทั้งประเทศครับ ทำให้ปีใหม่สิริกุลแฟนคลับเพื่อไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าคุณเพชรบอกว่าเขาโกหกไม่หยุดคุณต้องโกหกอะไรคะคุณเพชรนะช่วยแจงด้วยอยากรู้เหมือนกันค่ะ ล่าสุดต้อมยุทธเลิศโพสต์ภาพข้อความดังกล่าวพร้อมกับระบุข้อความว่าจึงพูดแบบนี้อูเสียหายนะอึงเป็นถึงสสเป็นถึงรองโฆษกพรรคก้าวไกลแล้วที่สำคัญหนึ่งก็ได้ให้การรับสารภาพผิดกับศาลและบอกกับศาลว่าจะไม่ทำการอันใดล่วงเกินอูอีกแล้วนี่คืออะไรวะอูโกหกเรื่องอะไรไหนดึงแจงซิ ต้อมยุทธเลิศเดือดสุดโดนแขวะโกหกท้า “เพชร กรุณพล เปิดหลักฐานทำร้าย “ไอซ์ รักชนก เผยแพร่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เก้านาฬิกาสามสิบสามนาที ต้อมยุทธเลิศเดือดสุดโดนแขวะโกหกท้า “เพชร กรุณพล เปิดหลักฐานทำร้าย “ไอซ์ รักชนก จากกรณีที่นายยุทธเลิศ สิปภาคหรือต้อมผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังก่อนหน้านี้ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวโดยมีข้อความระบุถึงนายกรุณพลเทียนสุวรรณหรือเพชรสสบัญชีรายชื่อ และรองโฆษกพรรคก้าวไกลคู่กรณีคดีหมิ่นประมาทว่าวันนี้ผมมาถึงศาลทุกคนก็มาถึงกันหมดแล้วทนายของเพชรลองมาต่อรองกับผมเป็นครั้งสุดท้ายว่าจะให้จบแบบคดีรักชนกได้ไหมแต่ผมบอกทนายไปว่ากรณีรักชนกตัวผม ยังไม่ยอมจบแค่นั้นนะและยังยืนยันคำเดิมว่าคดีของเพชรผมไม่ต้องการคำขอโทษผมต้องการเงินค่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงคือห้าล้านเท่านั้น นอเมื่อตกลงกันไม่ได้เรากลับเข้าไปในศาลแต่สุดท้ายเพชรขอเปลี่ยนคำให้การเป็นยอมรับสารภาพผิด และทำการวางเงินบรรเทาผลร้าย ให้ผมเป็นจำนวน ห้าหมื่น ก่อนเบื้องต้นเพื่อประกันการมาฟังคำตัดสินของศาลในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ ต่อมานายกรุณพลเทียนสุวรรณสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X โดยระบุว่าไม่เป็นไรครับเพราะเราไม่ได้เอาภาพมาให้คนนอกดูและไม่อยากให้ค่ากับคนที่ทำร้ายผู้หญิงแต่ถ้าเขายังโกหกไม่หยุดคิดว่าคงได้เห็นกันทั้งประเทศครับ ทำให้ปีใหม่สิริกุลแฟนคลับเพื่อไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าคุณเพชรบอกว่าเขาโกหกไม่หยุดคุณต้องโกหกอะไรคะคุณเพชรนะช่วยแจงด้วยอยากรู้เหมือนกันค่ะ ล่าสุดต้อมยุทธเลิศโพสต์ภาพข้อความดังกล่าวพร้อมกับระบุข้อความว่าจึงพูดแบบนี้อูเสียหายนะอึงเป็นถึงสสเป็นถึงรองโฆษกพรรคก้าวไกลแล้วที่สำคัญหนึ่งก็ได้ให้การรับสารภาพผิดกับศาลและบอกกับศาลว่าจะไม่ทำการอันใดล่วงเกินอูอีกแล้วนี่คืออะไรวะอูโกหกเรื่องอะไรไหนดึงแจงซิ